สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ กับวันนี้ครับหุ้นไทย 24 มกราครับ เราเดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว และก็วันนี้เป็นวันที่ หุ้นไทยบวกครับช่วงบ่ายมีการบวกขึ้นไป อยู่ราวๆ 20 จุดนะครับ มูลค่าเทรดก็ประมาณ 50,000 ล้านบาทนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรายละเอียดกันสักเล็กน้อย แล้วก็วันนี้ครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ผมมีเรื่องที่จะมาอัปเดตนะครับกับ Set 50 Alert ของเรานะครับ หุ้นพื้นฐานชั้นดี 50 ตัวมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป หรือว่ามีอะไรเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังผ่านคลิปประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ครับปูนใหญ่นะฮะมีข่าวประกาศปันผลออกมา 3 บาทเท่าไหร่นะ3บาท50 ประมาณเนี้ยนะช่วงเย็นๆหลังจากปิดตลาดก็มีข่าวมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูปูนใหญ่ว่าน่าสนใจไหมกับ หลังจากที่ประกาศออกมา3บาท50นะในวิธีที่ผมมอนิเตอร์อยู่นะครับ ก่อนไปตรงนั้นนะฮะไปรีวิวตลาดสักเล็กน้อยครับนี่ฮะ24 จุดนะครับ ก็บวกขึ้นมา1,380 นี่คือเซ็ตรวม ส่วนตัว SET 50 ของเรา 846 ครับ เมื่อวานปิดต่ำวันนี้โยกกลับขึ้นมาที่เราๆ15 จุดมูลค่า 30,000 ล้านนะครับ นี่คือ ข้อมูลของเซ็ตแล้วก็เซ็ต50 ส่วนฝั่งซ้ายครับ ก็เป็น กราฟเทคนิคนะครับ ซึ่งก็เป็นกราฟ daily ของ SET 50 นี่แหละฮะนะครับฟื้นตัวขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ผ่านค่าเฉลี่ยด้านล่างนะครับ ใกล้สุดก็ค่าเฉลี่ย 10 วันนะก็ยังกดอยู่แต่แท่งเขียวนะครับเป็นแท่งเขียวที่อยู่ใต้กรอบตรงนี้ หลังจากที่ระเบิดกรอบลงไปในประมาณวัน 2 วันก่อนอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในเชิงเทคนิค เพราะว่ามีแท่งเขียวกลับเข้ามานะครับ ก็หุ้นส่วนใหญ่ก็บวกขึ้นมาทั้งเกือบทั้งแผงเลยนะครับ เท่าที่เข้าไปเช็คดูในวันนี้นะครับ นี่ฮะวันนี้ข้อมูลเรื่องการจ่ายปันผลเดี๋ยวจะเล่าผ่านคลิปนี้เลยนะครับนี่ฮะข่าวก็หลังจากปิดตลาดแล้วนะครับ ก็จะปูนใหญ่ก็แจ้งตลาดว่าเขาจ่ายปันผลนะหลังจากมีการประชุม วันนี้ใช่ไหมโอเค3บาท50นะครับจ่ายปันผล แล้วก็ จะ XD วันที่4 เมษายนนะครับ XD วันที่ 4 เมษายนทีนี้มันมีประเด็นคือว่าคนที่ติดหุ้น นะผมว่าท่านก็คงต้องถือรับปันผลไปเพราะว่าส่วนต่างราคาท่านอาจจะขาดทุนอยู่ใช่ไหมเพราะว่าหุ้นปูนใหญ่เนี่ยเป็นหุ้นที่ลงมาต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปเล่ากันตรงนี้ นี่เป็นเทคนิคของ เซ็ต50อยู่ขวามือเป็น weekly ครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับมีดึงหาง ยาวๆก่อนไปก็ส่งไปเขียวๆเลยครับขึ้นไป86 87 88ก็ว่ากันไปนะส่งขึ้นไปนะครับพวกเราจะได้หายใจหายคอกันคล่องขึ้นนะครับ ผมไปดู ตัดไปที่เทคนิคของปูนใหญ่เลยนะครับว่า กรณีที่จ่ายปันผลออกมาลักษณะนี้นะฮะ มันน่าสนใจหรือไม่หรืออย่างไรนะครับมันมี 2 ประเด็นเริ่มต้นนะครับเราทราบว่าแล้วปูนใหญ่ประกาศ3.50 บาท XD เมษานะครับผมเคยเล่าผ่านคลิปแล้ววิธีการ follow up หุ้นปันผลนะฮะผมจะใช้ราคาหลัง XD ก่อนหน้าเป็นราคา มาตรฐานเป็นราคาที่ เริ่มจุดเริ่มต้นในการมอนิเตอร์หุ้นนะครับอันนี้ก็โปรแกรม eFin ผมก็เซตประมาณนี้ฮะ eFin เขาก็จะมีพวก Data ให้ดูนะครับมีเปอร์เซ็นต์ย้อนในที่ผ่านมาจ่ายปันผลเท่าไหร่ปูนใหญ่มันก็ drop นะเปอร์เซ็นต์ปันผล65ไม่ดี66ก็ไม่ดีนะครับเนื่องจากงบมันลงเห็นไหมฮะงบก็ ไม่ได้เยอะนะครับก็ธรรมดานะครับ วันนี้ปูนใหญ่ประกาศแล้วตัวเลข3.50 บาทนะครับเริ่มที่3.50 บาทเราเห็นแล้วว่าถ้า มันจะมีคน2คนอ่ะโซน2กลุ่ม1ติดหุ้นอยู่นะครับหรือซื้อมาก่อนหน้านะครับซื้อมาตีมอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าถ้าติดก็คือดอยด้วยกันทั้งหมดนะครับอาจจะตีมเก็งกำไรตีมเล่นรอบตีมปันผลก็แล้วแต่แต่มีหุ้นแล้วถึงต่างว่าท่านมีหุ้นแล้วกับอีกกลุ่มหนึ่งที่มีตัง มีตัง แต่ยังไม่มีหุ้นมีตังอยากจะซื้อนะครับซึ่งก็แปลว่ายังไม่มีหุ้นในพอร์ตวันนี้เราจะไปดู ว่า มันน่าสนใจไหมกับ3.50 บาทตรงนี้นะครับเริ่มต้นตรงนี้นะครับปูนใหญ่กราฟผม split กราฟเป็นซ้ายขวาประมาณนี้ ซ้ายแล้วก็ขวาเป็นกราฟเดียวกันเพียงแต่ว่าซ้ายเนี่ยเป็นกราฟที่เป็นลายแล้วก็เปลี่ยนตัวเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนสเกลให้เป็น เปอร์เซ็นต์ change นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยฮะติ๊กเป็นเปอร์เซ็นต์ change ใน eFin มีให้ทำส่วนขวาเป็นกราฟปกติเลยไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปนะครับก็เป็น linear ธรรมดาตรงๆนะครับสิ่งที่จะต้องเริ่มต้นไปดูคือว่า ปูนใหญ่ครับในที่ผ่านมานะครับเราก็จะเข้าไปดู ว่าปูนใหญ่เนี่ยมีการ record วัน XD ล่าสุดในรอบล่าสุดที่จ่าย ปันผลครั้งก่อนวันที่เท่าไหร่ ย้อนกลับไปก็คือวันที่9เดือน8ปีที่แล้วนะ2023นะเขาจ่าย2.50 บาทนะครับ ผมก็จะใช้ราคาของวันนี้แหละ ไปจับกราฟนะไปจับกราฟเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับจำไว้นะฮะ9เดือน8 23นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนค่าที่กราฟนะครับซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้อยู่แล้วนะครับก็ เปลี่ยนไปวันที่9เดือน8 66นะฮะ23คือ6ถูกไหมถูกฮะเนี่ยฮะก็จะได้ฝั่งซ้ายประมาณนี้ และฝั่งขวาทำเหมือนกันครับ966เดือน8นะครับ966เดือน8แล้วก็จนถึงปัจจุบัน เราจะได้กราฟหุ้นประมาณนี้ นะปูนใหญ่ประมาณนี้ นะครับปูนใหญ่หลังจาก XD ครั้งที่แล้วนะ2.50 บาทก็ไม่เยอะ หุ้นลงเห็นไหมฮะ หุ้นลงนะครับ แนวโน้มหุ้นเนี่ยลงจาก 315 320ไหมแถวๆเนี้ยลง 320 315 310 ลงมา แล้วก็มายืนอยู่แถวๆ290 บวกลบ เหมือนทำท่าจะยกกลับขึ้นไปใช่ไหมลูกนี้ ขึ้นไปเกิน 300 ได้ แต่เหตุไฉนรอบล่าสุดถึงดึงลงมาลักษณะนี้ฮะยาวลงมาถึง 270 ณ วันนี้ นะครับ นั่นแปลว่าถ้าดูจาก time frame ระยะตรงนี้นะกรอบรอบนี้สั้นๆ แปลว่าหุ้นปูนใหญ่เป็นขาลง ถูกไหมฮะ เรามองเป็นขาลงได้ไหมเพราะว่า 1 จุดสูงอยู่ด้านบนจุดต่ำอยู่ด้านล่าง เด้งไปไม่มี high ลงมาแล้วทำ low แบบนี้เรามองว่าลงได้ใช่ไหมลง ทีนี้มันมี3.50 บาทมายันให้วันนี้ ถามว่าเอาคนที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีคนที่มีหุ้นอยู่ก่อนหน้า ท่านก็ถือนะฮะท่านก็ถ้าท่าน ถ้ามันเป็นหุ้นที่ท่านพิจารณารอบคอบแล้วว่าอยู่ในพอร์ตท่านแล้วท่านชื่นชอบอยู่แล้วท่านก็โหเพื่อรับปันผลไป ซึ่งมันก็จะมีเวลานับจากนี้คือ วันนี้ก็คือจะสิ้นเดือนมกราแล้ว24ที่ผมทำคลิปอยู่ใช่ไหมประมาณสัก2เดือน มันก็จะ XD ซึ่งคนที่สนใจนะวันนี้ผมจะโฟกัสไปที่คนที่สนใจหุ้นปูนใหญ่ อยากจะจอย3.50 บาทตรงเนี้ย นะครับ คุ้มหรือไม่คุ้ม น่าสนใจหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เราโฟกัสไปที่กลุ่มหลังนะ คนที่ยังมีงบประมาณแล้วไม่ดอยอ่ะแต่มีตังค์ หรือยังมีเงินที่พอที่จะหาจังหวะสวยๆได้อยู่อย่างเงี้ยเราไปดูกันเลยครับว่า วันนี้ปูนใหญ่ปิดที่ 270ดูกราฟที่เป็นขวามือก่อนนะฮะ270ปูนใหญ่ 270 กับกราฟเรารู้อยู่แล้วกราฟเป็นแนวโน้มขาลง ยังไม่มี indicator อะไรมาผสมลงฮะมองเป็นเทรนขาลงเฉยๆในรอบหลัง XD ล่าสุด นี่คือวิธีการที่ผมมองช็อตประมาณเนี้ย มองกรอบระยะเวลาที่เขาลงมาตรงนี้เป็นแนวโน้มขาลงเรียบร้อย การที่เรา จะซื้อเพื่อ3.50 บาทตรงนี้ มันถือว่ามันนัยยะมันน้อยมาก ถ้ามองจากภาพรวมที่เป็นแนวโน้มที่มันลงมานะครับระยะเวลาตรงนี้ครับอีกประมาณสัก2เดือนก่อนที่ XD นะครับผมก็เชื่อว่าปูนใหญ่ก็น่าจะแรงขายน่าจะชะลอลงไป เพราะว่า3.50 บาทในมุมมองเราอาจจะดูน้อยแต่สำหรับ3.50 บาทสำหรับ ผู้เล่นรายใหญ่หรือว่านักลงทุนที่มีงบมหาศาลเนี่ยผมว่ามันไม่น้อยแหละ3.50 บาทในภาวะที่ หุ้นเนี่ยยังสามารถจ่ายเปินปันผลได้อยู่ เพราะนั้นเชื่อว่าหุ้นตัวนี้จะชะลอลงนะครับจะชะลอตัวลง เพียงแต่ว่า จะขึ้นได้ดีแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับกลับไปดูที่กราฟฝั่งซ้ายนะครับ อย่างนี้นะฮะนับตั้งแต่ที่ราคาวันที่ เท่าไหร่นะ9เดือน8 66เราเริ่มที่0ถูกไหมฮะ หุ้นตัวนี้อ่อนตัวลงมา 15% จำตัวเลข 15% นี้ไว้นะฮะ 15% ถ้าเราบอกว่าเราจะ bet กับ3.50 บาทบนราคา2บาท270เนี่ยมันถึงเปอร์เซ็นต์ไหมประมาณเปอร์เซ็นต์นะ 1% ถูกไหม คือมองมุมไหนมันก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่เย้ายวนอะมองมุมไหนก็ไม่เย้ายวน แต่สิ่งที่เราพบว่า3บาท50มันไม่ได้ตอบโจทย์แบบตรงๆแต่ว่ามันตอบโจทย์ใน long term ก็คืออะไรได้เอาก่อน3บาท50ถ้า3บาท50มองว่า เมื่อหุ้นมีผลประโยชน์ รออยู่เบื้องหน้า ราคานะครับมองว่าราคา อาจจะมีการชะลอตัวลงนะครับบนแนวโน้มที่เป็น เพราะฉะนั้นเราให้ราคาวันนี้เป็นเกณฑ์2บาท7 2บาท70 270 เป็นเกณฑ์ ถ้าท่านจะ bet กับ3บาท50เชื่อว่ามันมีโอกาสได้ ถ้าเป็นในรูปของเงินนะฮะ เงินโดยเช่น3บาท50มีโอกาสที่จะได้ turn กลับมาอีกแล้ว แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดู เปอร์เซ็นต์ในภาพของเทคนิคร่วมด้วยนะครับ นั้นแปลว่านะฮะหุ้นลงมาแล้ว 15%ถ้ามีการฟื้นตัวกลับไปบริเวณนะผมให้บริเวณสัก ถ้ามองภาพเทคนิคร่วมนะครับ285 286ประมาณนี้นะ ดูที่เส้นตรงนี้ เช่นกันครับฝั่งซ้ายถ้าย้อนกลับไป 285 8 286 ถ้าท่านมองอย่างนี้นะฮะ ถ้าท่านมีราคาอยู่แถวๆนี้ได้นะ แล้วกับระยะเวลา 2 เดือนนะท่าน bet กลับไป มันจะมีให้ท่าน bet อยู่ราวๆ5%ในภาพของเทคนิค เทคนิคนะครับ ร่วมด้วยกับ3บาท50เห็นไหมมันเริ่มเห็น 5%กับ3บาท50ร่วมกัน แต่กรณีที่หุ้นมันสามารถเคลื่อนตัว แล้วข้ามขึ้นไป ยาวๆได้ถึงระดับไม่ถึงยอดก็แล้วกันถึงประมาณสัก 300 ก็โอเค หุ้นนี้ก็จะเคลื่อนตัวกลับเข้าไปยอดนี้เท่าไหร่ประมาณ ลบ6%ลบ15เนี่ยหุ้นจะย้อนกลับขึ้นไปราวๆ9% 8-9%ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจ ถือว่าน่าสนใจ นะท่านมี technical rebound นะครับรอบ rebound อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านจะเรียก อยู่ในมือสักราวๆสัก 8-9%แต่ท่านยังมี3บาท50ซึ่งเป็นของจริง ไอ้เมื่อกี้เราก็มโนแล้วก็ bet กันไปนะว่ามันจะไปได้หรือไม่ได้ เพราะว่า เทคนิคมันไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นจะเกิดได้100%แต่ว่าโอกาสของเราหลังจากที่เราประเมินแล้วเฮ้ยมึงย้อนกลับไปได้ มึงย้อนกลับไปได้แถว ลบติดลบ6ของรอบนี้ นั่นแปลว่าจากลบ14 15มึงย้อนกลับไปมันก็มีอยู่ 8-9%แล้วณวันนั้นถ้า เกิดย้อนกลับไปจริงนะครับ แล้วก็ไปณ วันที่ XD เดือนเมษานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเลือก สิ่งใดก่อน กรณีท่านได้3บาท50ก่อน ท่านอาจจะขอลงรถก่อนเพราะท่านไม่มั่นใจในแนวโน้มนะหรือท่านมั่นใจในเทคนิคท่านก็มองย้อนกลับไปแถว300 หรือ ต่ำกว่า หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับในภาพของเทคนิคที่ท่านเชี่ยวชาญหรือที่ท่านประเมินได้ ดังนั้นสรุปดังนี้ครับปูนใหญ่ครับมีความน่าสนใจไหมสำหรับคนที่ มองที่จะ bet กับรอบนี้3บาท50ที่อยู่ ข้างหน้า 2 เดือน แล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวไปได้ระดับไหนในเชิงของเทคนิคก็มี 2 ระดับครับ ก็แถวๆนี้ฮะ284 ก็ประมาณ 5%นะครับ285เป็น 6 ย้อนกลับไปประมาณสัก 5%แต่ถ้าขึ้นไปถึง 300 ได้ก็มีอยู่ในมือ 7-8%นี่คือภาพของเทคนิคร่วมกับ3บาท50ที่ กำลังจะให้ท่าน bet กับระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนที่กำลังจะเกิดขึ้น นะฮะนี่คือภาพของ ปูนใหญ่กับข่าว ที่นำมาแจ้งกันวันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีการประกาศปันผลออกมา ผมก็นำมาเล่าในมุมมองของSET50Man JJ Gearing กับสไตล์การ bet หุ้นหรือเก็บหุ้นแบบมีปันผลร่วม แล้วก็ใช้เทคนิคในการเล่นหุ้นแบบ Dividend Pay ที่ผม มอนิเตอร์อยู่ ก็จะเล่าประมาณนี้เป็นไอเดียนะครับ ไปปรับใช้นะครับ ไม่ได้การันตีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เพียงแต่ว่าวันนี้ครับเราลงทุนหุ้นพื้นฐาน แล้วก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ติดตามได้นะครับ กดไลค์แล้วก็ follow up ได้นะครับ เดี๋ยวมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ ผมก็จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังเช่นเคยวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ